สวัสดีครับ อยู่กับพี่โจ๊กและ Varinthorn's Channel นะครับผม วันนี้พี่โจ๊กมาติดตามเกม Worker Town นะ วันนี้จำได้ไหมที่พี่โจ๊กเคยบอกว่าเขาจะมีการเปิดซื้อตัวนะครับ ซึ่งก็ถ้านับเป็นเวลาไทยก็ซื้อวันนี้ประมาณตีสี่เนาะ เราก็ตื่นมาตั้งแต่ตีสามครึ่งมาเตรียมดักซื้อตัวนะครับ ก็ณตอนนี้เวลาหกโมง ตอนตีสี่เนี่ยปรากฏการณ์ก็คือเซิร์ฟเวอร์ล่มไปแบบนี้แหละครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วตอน ตอนเมื่อประมาณสัก อ่ะเขาแก้มาตั้งแต่ตีสี่แล้วจนตอนนี้หกโมงนะ เขาก็กลับมาประกาศที่หน้า Twitter เขาอีกนะ ว่า เดี๋ยวเขาจะ เพิ่มปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะ แล้วก็อีกประมาณหกนาทีตอน ยี่สิบสาม ยู ที ซี ก็ประมาณเที่ยงคืนของเขาอ่ะห้าทุ่มของเขาเนาะ ของเราก็ประมาณหกโมงนะครับ เขาจะกลับมาเปิด Pre-sale อีกรอบหนึ่งนะ ตอนนี้ก็เน่าไปเหมือนเดิมอีกแล้วนะ เพื่อนๆดูสิ เรามาติดตามกันดูนะครับ ซึ่ง พี่โจคิดว่าสงสัยจะหมดหวังอีกแล้วเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่า เกมอะไรก็ไม่เคยจะทันกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันดีกว่านะ ว่าเกมนี้พี่โจจะได้หรือเปล่าเนาะ ตอนนี้ดูจากที่เขาประกาศใน Discord นะครับ เขาก็พูดว่าอย่างที่พี่โจบอกเนาะกำลังจะได้แล้วนะ แล้วเขาก็ให้ contract มาแล้วด้วยนะครับ ว่า contract ของ ของที่เราจะต้องเข้าไปทำมันคืออะไรนะครับ แต่ว่าปัจจุบันก็ยังเข้าไม่ได้อยู่ดีนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เมื่อกี้พี่โจ๊กลองเข้าไปในดูดูใน contract นะ นี่ฮะ ก็ ก็เนี่ยก็เห็นมี set approve เห็นมาอะไรแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ก็ยังไม่เห็นว่าเข้าได้นะ ลองพยายามมาต่อไปนะครับ อืม ตอนนี้เข้าหน้าเว็บมานะ อย่างที่บอกนะครับ มันเชื่อมต่อเราได้เรียบร้อยนะ แต่ก็ยังไม่มีหน้าจออะไรมาให้เรากดนะ ว่าเราจะซื้อได้ไหม แล้วก็กล่องก็ยังเป็น สี่พัน กล่องอยู่เหมือนเดิมนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังกลับมาเหมือนเดิมเลย เข้าได้ อืม ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะว่า อ่า เกิดอะไรขึ้นนะครับ เดฟเขาพยายามแก้ไขอยู่นะครับ ที่หน้าเขาบอก expire แล้วนะ ตอนแรกพี่เข้ามาพี่โจ๊กก็เจอแบบนี้ ก็ยังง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 อยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ ตกลงเข้าได้กันหมดแล้วเหรอ เนี่ย แล้วก็ล่มเรียบร้อยตามระเบียบนะครับ คนเราเข้าเยอะมาก โดยเฉพาะคนไทยเลยนะครับ เยอะ เยอะจริงนะครับ เยอะจริง ควรจะมีปุ่มให้เราซื้อนะ ขึ้นมาเป็นคำว่า บี เอ็น บี นะครับ ให้เรากดอะไรเงี้ย พี่โจ๊กก็เตรียมเงินไว้ซื้อแล้วแหละ เห็นไหมฮะ ยังมีอยู่หนึ่ง หนึ่งจุดสี่ บี เอ็น บี นะครับ แต่มันไม่มีของมาให้เรา ตอนนี้เวลา หกโมงครึ่งนะครับ เป็น หก นาทีที่ตั้งแต่ก่อน หกโมงแล้วนะ เป็น หก นาทีที่ยาวนานจริงๆนะครับ เข้าใจว่าตอนนี้เดฟคงยุ่งมากนะ ไม่มีประกาศอะไรมาเลยนะครับ เงียบมากเลย ดูบราซิลครับ คนบราซิลรอกันเยอะมากนะ <laughs> ตามสไตล์นะ Telegram ก็เงียบ Discord ก็เงียบนะครับ รวมถึงแม้แต่ใน อ่า Twitter เอง นี่ครับ เป็น หก นาทีตั้งแต่ สามสิบห้า นาทีที่แล้วครับ ก็แค่เปิดปุ่มซื้อขายมาไม่ใช่เหรอ ไม่เข้าใจว่าทำไมเดฟเขารออะไรอยู่นะครับ ตอนแรกเขาบอกว่า connection ไม่พอเนาะ ก็ ก็เพิ่ม connection กับ เอ ดับเบิลยู เอส เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้รอ รออะไรอยู่นะตอนนี้ อ้าวละครับ ล่าสุดเขาบอกว่า Presale ขยับแล้วนะครับ จะเป็นวันที่ สิบแปด นะครับ ก็คือวันนี้ในเวลาบ้านเราเนาะ แต่เขาจะเปิดเวลา สิบเจ็ด ยู ที ซี นะครับ สิบเจ็ด ยู ที ซี ก็ เอ่อ เวลาเขาคือ ห้าโมงใช่ไหม ของบ้านเราก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เที่ยงคืนคืนนี้นะครับ เยี่ยมมากนะครับ อดนอนอีกแล้วนะคืนนี้นะ อืม และเขาก็ไม่ยอมมาอดนอนเหมือนเราเนาะ อะไรกันเที่ยงจะเที่ยงคืนเอง เล่นไปเปิด ห้าโมงเย็นแล้วพวกเราก็จะอดนอนกันอีกคืนนะครับ คืนนี้ เดี๋ยวเรามา Update สถานการณ์กันต่อนะครับ สำหรับตัว Worker Town นะ ยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆที่สนใจ Worker Town นะครับ เดี๋ยวพี่จะลงคลิปนี้เอาไว้ก่อนนะ เพราะว่าแปลว่าพวกเราก็ยัง พวกเราที่ยังไม่รู้ข่าวหรือเพิ่งเข้ามาดูเนาะ ก็จะสามารถที่จะแย่งกันทันนะครับ วันนี้เที่ยงคืนนะครับ ใครที่สนใจเกมนี้ตามที่เราเคยรีวิวกันไปแล้วก่อนหน้านี้นะ ว่ารูปแบบเกมเขาเป็นยังไงนะครับตอนนี้เขาจะมาพี่จุกกลับมาบอกนิดนึงว่าตอนนี้เขามาขาย นะครับ มาขาย มาขายกล่องที่ชื่อว่า Settler Cheese นะครับ ตัวนี้นะ Settle Cheese นะครับ ก็ ในเนี่ยครับ พอกดเข้ามาที่เว็บของเขานะครับ นี่ฮะ ไปที่ worker dot town นะ ตัวนี้เข้ามาจะจะเจอหน้าเว็บตัวนี้นะครับ อย่าได้ตกใจนะ ถ้าเขาเขียนว่า presale in expire นะครับ มันยังไม่ expire นะ อ่าก็เข้ากดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันมาแย่งกันคืนนี้นะ ตอนเที่ยงคืนเนาะ อ่า แล้วเรามาเจอกันครับผม แล้วเจอกันครับ